ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่แปลงสวนยางพาราที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ อยู่ใกล้กับโรงงานของเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกรีดยางที่ได้ประสิทธิภาพกับชาวสวนที่เป็นแบบมืออาชีพ อันนี้พูดไปด้วยครับที่วิธีกรีดนี่ต้อง
วิธีกรีดนี่ต้องกรีดให้บางค่ะ
บางๆใช่ไหม
เพื่อมันจะไม่เปลืองเนื้อยางใช่ไหม บางบางเท่าไหร่ยิ่ง
ที่
ต้องกรีดบาง
ดีใช่ไหมเพราะมันจะได้ไม่เปลือง
ค่ะ
อย่างนี้ถือว่าต่อ1วันแล้วใช่ไหม
ค่ะ ต้องบางค่ะต้องบางแล้วก็อย่าเบียดหน้ามากค่ะอย่าเบียดหน้ามากแล้วจะได้เปอร์เซ็นต์ดีค่ะ
เนี่ยวันหนึ่ง
เปอร์เซ็นต์ดีถ้าทำอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
จากโคนต้นมาถึงนี่ประมาณ140เซน
140 เซนค่ะ
ถ้ากรีดอย่างนี้มาจะถึงขนาดนี้ได้สักกี่ปีครับ
นี่
คือฟุตละปีใช่ไหม
400 ฟุตละปีค่ะนี่จะได้4
พุทธ
ปีค่ะ
ต้นมันอวบสมบูรณ์ใช่ไหมฮะ
ต้นมันอวบสมบูรณ์ค่ะแล้วก็หน้ากรีดง่าย
อย่างนี้ถือว่าอวบสมบูรณ์สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับถ้าให้คะแนน
ค่ะ ก็เนี่ยถ้าให้คะแนนก็โอ้โห
เต็มร้อยครับเนี่ย
เต็มร้อยเลยนะ
เต็มร้อยเลยนะ
เต็มร้อยครับขนาดนี้
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดไม่ใช้ Phuchana Sibtid นะครับ
สูงเต็มร้อย
มันจะเป็น
มันก็จะมันเล็กค่ะมัน
จะเล็กกว่านี้
ไม่ได้มันค่ะไม่ได้เต็มที่ค่ะ
แล้วกรีดนี้ก็
คือว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีอย่างอื่นอย่างเงี้ยพอกรีดไปแล้วน้ำยางมันจะไหลเร็ว
อืม
ไหลเร็วมากแล้วก็จะหยุดไหลเร็ว
ไหลเร็ว
แต่หยุด
อันนี้จะไหลช้าไหลตามปกติเขาเนี่ยมันจะไหลแบบเนี้ยตาม
หยุดเร็ว
แต่ไหลนาน
ปกติ แต่มันจะใช้เวลานานหลาย
แต่ไหล
ค่ะ
ชั่วโมง น้ำยางมันก็จะมากกว่าไอ้ที่ไหลเร็วไอ้ไหลเร็วหยุดเร็วอ่ะ
แล้วเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อ๋อ
นะ
แล้ว
เปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ28 29เพราะว่าใช้
ตอนนี้เปอร์เซ็นต์น้ำยางอยู่30กว่าครับ
ตอนนี้ขึ้น30กว่าค่ะ
จากเดิมที
32ค่ะเปอร์เซ็นต์32เลย
เมื่อก่อนนี่ใช้ปุ๋ยเคมี
ใช้ผู้ชนะสิบทิศแล้วค่ะ ดีขึ้นดีขึ้นมากๆค่ะ
อ๋อ ก็สรุปให้ทีนึงว่า ก่อนหน้านี้ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยนะครับก็คือเปอร์เซ็นต์น้ำยาเนี่ยได้อยู่ประมาณ
ค่ะ 28 29
28 29 แต่หลังจากใช้
ค่ะ
Phuchana Sibtid แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้ำยางเพิ่มขึ้นมาเป็น
32ค่ะ
32นี่ถือว่า
ดีค่ะดี
พอใจไหมฮะ
นี่คือเปอร์เซ็นต์น้ำยาง
ดีเลยค่ะ
ดีเลยนะครับดีเลย
นะแล้วปริมาณน้ำยางก็ขึ้น
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายก่อนที่จะลาทางพี่ทั้งสองกลับนะครับก็อยากจะให้พี่ทั้งสองเนี่ยฝากอะไรไปถึงท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่บ้างครับ
เห็นหมดไหม
ก็อยากจะให้ใช้ปุ๋ย
สูตรสำเร็จค่ะ
สูตรสำเร็จนี่นะครับ มันดีต่อยางดีต่อพืชทุกชนิด เพราะมันเป็นปุ๋ยสูตรสำเร็จ
ชอบตรงนี้เลยนะ
ครับ
ชอบตรงที่มันเป็นสูตรสำเร็จ
ครับ
เช่นสูตรของยางพารา
ครับสูตรของยางพาราก็เป็นยางพารา
ก็จะมีเป็น ครับก็ถ้าสูตรเป็นไม้ผล
มัน ไม้ผลก็มันก็จะเป็นของไม้ผลไปเลย สูตรนาข้าวสูตรใส่มันมันก็จะเป็นของสูตร ตัวพืชชนิดนั้นเลยครับ
อย่างนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องการเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ต้องไปยุ่งยากเลยใช่ไหมครับ
อย่างนี้ ครับ
ต้องการแบบนี้เลยค่ะเป๊ะเป๊ะแบบนี้เลยค่ะ
เป็นสูตรแบบอะไรนะฮะ
สูตรสำเร็จเลยค่ะ
เช่น
Phuchana Sibtid เช่นยางพาราแบบนี้เลยค่ะ สวนยางชอบเลยค่ะ เชิญชวนค่ะ ไม่เชื่อโทรถามได้เลยค่ะ ว่ามันดียังไงดีแค่ไหน